ครับผมทอมมี่สิทธิโชคนะครับผมรับบทเป็นเคนนะฮะ เราแบบค่อยๆไล่ Read Through จนถึง 12 นะครับเราก็เพิ่งทราบ EP 12 ไม่นานนี่เองก็แบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็ได้มีการแบบเปลี่ยนแปลงบทนิดหน่อยบางส่วนที่มันถูกปรับให้มันกลมกล่อมมากขึ้นครับสำหรับซีรีส์ตอนนี้ ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบชิลๆยังไงก็ได้แล้วก็แบบไม่รู้สึกอะไรกับใครมากมายครับแต่ว่าถ้าเป็นถึงจุดที่มันแบบถ้าใครทำผิดอะไรเกินกว่าเหตุจริงๆเคนจะเป็นคนที่แบบพุ่งเข้าไปเพื่อที่แบบ จะทำสิ่งที่มันถูกต้อง ที่ทอมเริ่มมีชื่อเสียงทอมมีมาจากซีรีส์วายครับแล้วก็ผมอยากพัฒนาตัวเองมากขึ้นเหมือนอยากได้เล่นอะไรใหม่ๆมากขึ้นแล้ว Remember15 ก็แบบตอบโจทย์มากๆเพราะมันท้าทายมากๆผมไม่เคยเล่นแบบ อะไรที่มันต้องลุยๆแบบฆ่ากันหรือว่าติดเกาะหรืออะไรต่างๆเงี้ยครับถ้าผมได้ลงมาทำเนี่ยผมก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง โอ้ถ่าย teaser แบบมันมากครับจริงๆต้องชมก่อนเลยนะ production โหดมากก็คือที่เห็น production เห็นอะไรต่างๆแล้วแบบผมรู้สึกว่าแบบ production มันดูแบบ สมจริงสมจังอะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆหรืออะไรต่างๆมันดูแบบทุ่มเทมากๆเลยแล้วก็แบบเป็นสิ่งที่ดีมากที่ผมได้มาทำ คือตอนแรกอะทอมกังวลมากเลยเพราะทอมแบบ ทอมจะเป็นคนที่ส่วนตัวทอมแล้วอะถ้าทอมไม่ได้มาถูกแบบละลายพฤติกรรมกับนักแสดงคนอื่นทอมจะเป็นคนที่เกรงมากๆเพราะว่าเหมือนเป็นตัวตนทอมอะเวลาทอมไปเจอใครอย่างเงี้ยทอมจะเป็นคนที่แบบทำตัวไม่ค่อยถูกแล้วจะแบบ first impression ในการแบบต่อบทสนทนาครั้งแรกๆทอมจะเป็นคนที่แบบทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า เพื่อนๆผู้หญิงทุกคนแล้วนักแสดงทุกคนที่แบบเป็นทีมงานหรือว่าที่ได้มาเจอกันครั้งนี้คือทุกคนแบบ nice มากๆครับเป็นแบบ friendly เป็นกันเองมากๆเลยทำให้ทอมแบบละลายพฤติกรรมของทอมได้แล้วก็แบบ เหมือนทำกำแพงทอมมันไม่มีครับ